ไปไหนเลยจำไว้จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
ฉันและลืม support มีฉัน
อยู่ด้วยกันไปมีฉัน
ไป
และเธอ
เอาใหม่นะ ท่อนแรกโอเคแล้ว
หลังหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย
แผ่น แผ่นหลัง
ฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ครูเดี๋ยวโฮตั้งแต่แรกไม่ดีเลยอะ
ไม่ได้
จริงครูถ้าพูดตั้งแต่แรกอะ
เราต้องเอาเราต้องกลั้นเอาไว้ข้างใน
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย ตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันไม่ไว้ประคองเมื่อเวลาที่พลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน
เดินโซ่
จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร
เดิน
จะไม่ไปไหนเลย
ไม่ เลยเดิน
จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉัน
ดี ออกแรงมีเธอ
และมีเธอ
คอรัส ฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร
จะไม่ไปไหนเลยจำไว้จะเผชิญ
จะไม่ ออกแรง
วันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป
วันคืนที่ทิ้งน้ำหนักลงข้างคืนที่
วันคืนที่รอ
เออทิ้งน้ำหนักลงข้างล่างอย่าดึงขึ้นข้างบน body ข้างบนเกร็งสังเกตพอโซ่เดินแล้วร้องมัน relax กว่าเท่านี้มันไม่แฟลตพอโซ่อยู่กับที่ปุ๊บคืนที่รอ
วัน คืนที่รอ
ใช่วันคืนที่รอ
ที่รอ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไป
อยู่ด้วยกัน
มีฉัน และเธอ
และเธอ คือมันตึง
และเธอ
เออ คือถ้าโซ่ร้องแผ่วไปใช้ mix เลยข้างบนหลบ เพราะว่าถ้าโซ่ร้องกึ่งกลางมันฟังดูเหมือนคนร้องสูงไม่ถึง
และเธอ
เออ
อยู่ด้วยกันไปมีฉันและ เธอ
เต็มดีกว่าอยู่ด้วยกัน
ไป
มีฉัน
มีฉัน และมี
และ มันมีมีไหมเนี่ยสรุปอะ
ไม่มีครับอันสุดท้าย
ฮะ
ไม่มีอันสุดท้าย อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และ เธอ
เออเต็มดีกว่าไม่งั้นมัน ฟังดูไม่ดีโอเค ระวังคำว่า จะไม่ไปไหนเลยจำไว้พอจะเผชิญเน้นจะเผชิญวันคืนที่รอ
วัน คืนที่รออยู่
ที่รออย่าลืมที่รอทิ้งน้ำหนักลงข้างล่าง support วันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปแผ่วได้มีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และ เธอ vibration มาตอนท้าย ขออีกรอบ
เปิดใจ จะพบว่ามีบางคนพิเศษเกิดขึ้นในใจเปิดโลกทันใด มหัศจรรย์แห่งรัก
ลมระวัง
สร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ แต่คนอยู่ไกลแสนไกล
โอเคแค่นี้กันนะลูก ทีนี้ตอนนี้เนทไม่มีปัญหาเรื่องร้องหรอกแต่มันมีปัญหาเรื่องโน้ตที่มันจะไปแตะให้เจอ
ค่ะ
เอาเอาเสียงนาสิกมาใช้เยอะๆลูกมหัศจรรย์แห่งรักแล้วขึ้นเนี่ยหมดสร้างสรรค์พลังอันยิ่งใหญ่ คือแทนที่เราเราเคยดัน เต็มเราเอานาสิกกับ
โอเคค่ะ